นะคะ
น่ารักกันทั้งทีมจริงๆเลยนะคะสำหรับทีม Hateberry ค่ะ เจอด้อมใจฟูที่ไหนก็ไม่ลืมที่จะทักทายกันแบบตลอดเลยนะคะ เห็นอย่างนี้แล้วด้อมใจฟูก็คงจะอดคิดถึงพี่จองไม่ได้นะ
อุ๊ยได้ลายไหนคะ ได้ไอติมลายไหนคะ
เพราะว่าซ้ำก็คิดจะ แล้วยาวกว่าคน
Enjoy นะคะ
อะไรโอ้ ผมเหมือน ทะเล
ด้อมใจฟูคิดถึงทีม Hateberry ก็คงไม่ต่างกันนะคะทุกคนค่ะคัลแลนก็คงจะพูดถึงพี่จองอยู่บ่อยๆค่ะ อดทนนะคะประมาณ2เดือนค่ะ และพี่จองก็เหมือนจะรู้นะคะว่าด้อมใจฟูคิดถึง เพราะว่าอย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ลงรูปกับคุณแม่นะคะ สำหรับใครที่คิดถึงพี่จองนะคะ ก็ไปดูคลิปนะคะ โปรโมทสินค้าของเบคเอเบิลได้เลย พี่จองมาช่วยขายของด้วยนะคะทุกคน ขายของยังไงให้หล่อมากๆ
อันนี้ปังกินเข้าไปแก้วค่ะแก้วอันนี้ขึ้นที่รู้ว่า โอ้ย พุดดิ้ง